มา วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ่าเลือกตัวละครเกนชินที่ชอบนะครับใครจะตกรอบมาดูกัน
เอาละ
แฮมแฮม
อธิบายก่อนว่าเราใส่ไปแค่หกสิบสี่ตัวเนาะ
แฮม
อาจจะไม่ครบก็ไม่เป็นไร
ใครเรารู้เลยใครไม่ครบ
ตัวตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็เสียใจด้วยนะเชีย ครับ คู่แรก
ล่าเลยครับยูล่า
ผมชอบ แน่นๆ
ว่า จริง ใบคิริโตะคุงกะ
โอ้โหหนุ่มธาตุลมตีกัน
ขวาปากแซบซ้ายดีวะ
ขวาปากแซบซ้ายเป็นบีเตอร์
俺はビーターだ。
บีเตอร์สิวะ
แฮม ไอ้ดีวะไปโอ้โหไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะ
นิว
อย่าโดนฉีด
นิวอีกแล้ว ทุกสถาบัน เชฟกับกับโจรราชาโจรสลัดเหรอเชฟดิ
เอ่อ
ไฮโซคูนิว
ราชาโจรสลัด
ว้ายผมซ้ายเพราะชอบชิโนบุชิโนบุที่ใช้ปานแมลง
ใช่ผมชอบเสาหลักแมลงฉะนั้น
もしもーし。
เฮ้ย ผู้เยาว์กับยักษ์เอาผู้เยาว์แล้วกัน
อ้าวมา
นักเขียนกับมุกแป๊ก เอามุกแป๊กแล้วกัน
ไปลิซ่ากับโมนาเหรอ
ขวา ไปอยู่เลย
อุ้ย
เขาหล่อเขาหล่อ
ไปจุด
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากแต่ขวาเนาะ
ไม่อยากเท่าไหร่ไม่อยาก
น่ารักอยู่แล้วสุโขทัยมันหวั่นไหวเคยักษ์
มาเลย ไม่ยากกับ
ก็อย่าตก จริงจริงจริง
<laughs> ชอบอะไรนะ
ชิงชิงชิง โนเอลดิโนเอลเคย
เออ
ทางเดิน
นาฮิดะกับเรย่านาฮิดะ
ด่าดิ ผู้สานาลีอุ้ย
ข่าวกับนักเต้นนักข่าวแล้วกัน
เอาอยากโดนถ่ายอยากโดนถ่าย
อย่าไม่ใช่ เฮ้ยอย่าเอะ
โอ้โห
มาหมีตีกัน
มา มาดิ อุ้ย
ลินนี่
ลินนี่ ลินนี่
กับซายุ
ชอบลินนี่
ลินนี่สิวะ น่ารักขนาดนี้
อยากเป็นนักมายากล เปิดหมวกโอ้โห
หอมจริงๆมันคืออะไร
ไม่ต้อง คิด
มันคือการยุงไงล่ะ
ไม่ต้อง จริงด้วยเฮ้ยเลเซอร์กับดิโลชอบชอบเลเซอร์ส่วนตัวอ้าว
ชอบเลเซอร์เหรอชอบเลเซอร์ไม่ฟังหรอกไม่ไม่ฟังหรอกไม่ฟังหรอก
โอเคสู่เจ้าเหล่าจง
yes มา ระหว่างมูลาดกับฟอร์เรนนะ
มาแล้วสิ เราเล่นเก่งกว่าฮะ
ตรงใดตรงมนนะคนดีไหมเนี่ยโจชาโร่ไปอะ
โลกกับกัปตันอเมริกา
ทำให้
กัปตันอเมริกา
เอาโจชาโร่แล้วกัน
ดิลูกกับเลล่า
ดีลุก
ชอบดิลูกเท่ โอ้โหขวาเลย
เฮ้ยนักนักเปียโนตีกัน
ขวาเลยเลือกไม่ยาก
เฮ้ยท่าน้ำแข็งตีกัน
ทำแข่งดีกันเนาะ
คุณตอบครับตอบครับไม่ตอบครับอะไรไม่ตอบครับ
ไม่ซ้าย
เฮ้ยน้องไม่น่ารักเหรอคะ
ไม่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 ชอบไม่ชอบไม่ใช่ออกไปคือ สวย
เชิญเธอครับ อาเรนดูชอบรุ่นนี้ในชอบรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
เนี่ยทำไม รถไฟฟ้าเยอะจังเฮ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
คาเฟ่คนสวย
ฮาเวเลย ฮาเว
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เออใช่อ่ะเควนก่อนเพื่อความสนุกเราจะตัดอีนี่ออกไม่งั้นมันล็อกมงทราบ เอาเป็นว่าอีเนี่ยเป็นที่หนึ่งไปเลยยกให้เลยแต่รอบนี้มันเรามาหาที่สองกันเข้าใจไหม
เดี๋ยว
ฉะนั้นจีน
<coughs> เฮ้ยจีนชนะโคตรจริง กับนาเวียดิ
อืม หัวเหลืองตีกันเหรอ
นาเวียดิ
นาเวียถึงปะ
นาเวีย
ผมชอบปืนใหญ่
ถูกปะ ชอบแบบนัก
อาจารย์แดง
บัตรมวยกว่ากีตาร์แล้ว
กับหมัดมวยเหรอ
บัตรมวยบัตรมวย
หมัดมวยแล้วกัน โอ้
แฮม โอ้
คนหล่อกับหมาคนหล่อแล้วกัน
คนรอเหอะ บรรดารัก
มารอบสอง
อืม
หมอกับ
หมอปรุงยากับราชาโจรสลัดราชาโจรสลัดดีวะ
โจรสลัด ราชาโจรสลัดวะ
ราชาโจรสลัดอะ
โอ้โหเลือกยากว่ะ
โอ้ยอันนี้ยากอยู่ อันนี้ยากอยู่
แน่นแน่น
เรามัมหมี่ก็มัมหมี่
เอ่ออ่า อ่าอ่าท่านกูจิ
อ้าว
โอ้ my god
โอ้โหอันนี้ไม่ ไม่ยากอันนี้ไม่ยากแดงกับฟ้า
ถ้าเลือกแดงนี่ผิดไหมเนี่ย
That illegal
ผมยังไม่อยากตาย
มาเหอะ
ตัวแบกช่องกับมุกแป๊กเหรอเอามุกแป๊กอะไร
ไปเลยว่ะอ้าวว้ายตัวแบบดอง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยขอโทษน้องหย่อยนะเธอเจอตัวตึงเกินไป โอ้เจียวทาโร่กับเจียวรุโนโจบานะเอาเจียวทาโร่สิวะ
มันจะอย่างเงี้ย เฮ้ยอุ้ย ลินนี่ดิ
แน่นอนนะผมชอบคนผมชอบกับดักครับผมผมอยากโดนกับดัก
ผมชอบกับดักโอ้ยจีนเอ้ยจีนเข้ารอบมาได้ไงเนี่ยจีนชนะใครมาเหรอ
นาเวียฝากแก้แค้นด้วยนี่แน่
ฉีด
คิริโตะคุงอะไรสิกามามารุ
เข้ารอบแบบงงๆเฮ้ย ชาลอตดีวะ
ชาลอตสิวะ
ไทยเริ่มตกรอบเรื่อยๆแล้ว
การยูกับนิวเวเลต การยู
แอนยูเอ้าไปจริงดิ
เออพี่นิว
จริงดิ
โอ้โหแล้วดูจับคู่คนหล่อกับคนหอม
โอ้โห คนหอมดีวะ ใช้แป้งแคร์สูตรสูตรใหม่
พกอะไรดีพกอะไรดี
คนหอมว่าเอานาน
ขึ้นกามึงอะ แย่จริงผมนี่ไม่ชอบเลยแย่หลันเนี่ย
ไม่ไปเถอะ
อุ้ย อุ้ยอ่าอ่า ปูจง
โดนแน่โดนเชิญเธอแน่
อย่าให้ด่าซะผมผมชอบสลิมครับ
สลิมใครเอาแล้วแล้วสลิมแล้วหัวหน้าคนที่สลิมไปหายไปไหนแล้ว
คุณอย่าขยี้ดิ โอ้โห ท่าน้ำตีกันเหรอ
จะต้องถามไหม
ลำมาละลำมาละเริ่มลำละเริ่ม
มาแล้ว ปึ้ งโอ้โห
เอ่ออายาโตะแล้วกัน
นี่ไม่ยากเนี่ยขวาขวาจริงด้วยชอบสกิล
เอามา ซาระกับไซโน ซาระแล้วกัน
ไดโน่เลยวะไอ้
คุณอย่ามาเถียงอย่ามาเถียง
ตกรอบไปแล้ว
Zoul-Allen เอ่อเจียวทารุ
เหลือผู้ชายไม่กี่คนแล้ว
เหลือผู้ชายไม่กี่คน
เหลือผู้ชายไม่กี่คนแล้ว
เนี่ยเหลือคนนี้อยู่
เนี่ย ที่ตกคุงไปไหนแล้วเฮ้ยขวา
อุ้ยชิบหายแล้ว
ก็เล่น
ผมทิ้งทิ้งความหอมนั้นไม่ลง
โดนโดนแน่โดนแน่โดนแน่
คุณคุณจะเอาสว่างล่างหรือสว่างบน
เอาสว่างบน
แต่ผมเลือกสว่างล่างแล้วกัน
เฮ้ยสว่าง
โอ้ไม่นะ
อุ้ย ตาย
ไม่ ไม่
ขวามันไอ้นี่เกินไปมันพูดดีเกินไปไม่ชอบ
ระบบมันกวนตีนมั้งเนี่ย
พูดดีเกินไป
อายากะจังโกเมนเนะ
เรียบร้อยมันติน
อ่ะนาเวียมา
เฮ้ย เอาเบีย
อ้าวคิริโตะคงมาอยู่นี่เองเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
โจทาโร่
เจียวทาโร่แล้วกัน
เหลือผู้ชายไม่กี่คนที่เข้ารอบ เข้า
<laughs> นี่ไงเหลือคนนี้ไง
สองคน อ่านอยู่โอ้โห
อุ้ย
ระหว่างเทพกับนางระหว่างคนธรรมดากับนางเอก
นางเอกทั้งของคนของฟอนเทน คุณครับระหว่างดาบกับปืนคุณจะเลือกอะไรครับ
ดาบดิ ปืนมันโคตรกระจอก
จัดไป มันตัวฟ้ากันมันนะ ชิบหาย
โอ้โห
คิริโตะคุงฉันขอโทษ ปู่จง กับ วิโรธเหรอ ปู่จงกัน
เฮ้ย มา
ชิบหาย
โอ้โหมาแล้ว เอาเอาละ
คู่
ล็อก
มวยหยุดโลก
ทำอะไร แล้วถึงทำอะไรเด็ดต่อไปนี้ ตอบมา ซ้ายหรือขวา
แป๊บนึงอเลนขอเวลานอกอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน หัวใจมีทั้งสี่ห้องแบ่งคนละสองก็ได้
ต้องต้องต้องมีอันเดียวเท่านั้น ฟังนะฟังนะต้องมีอันเดียวเท่านั้น
มันแบ่งไม่ได้เหรอ
เลือก เลือกไม่ได้ไม่ได้ จงเลือก
เอ้ย เลือกไม่ได้ ปิดคลิปได้ไหมเลิกทำแล้วปิดคลิปได้ไหม
ไม่ปิดไม่ปิด
ให้ปู่ให้ปู่จงที่หนึ่งไป เลิกทำไหม
ไม่ปิด ไม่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 ต้องต้องต้องมีผู้ต้องมีผู้ตกรอบอ่ะ
ผมรักโฮชิโนะไอ
ไม่ furina ตกรอบเจ้าของช่องเกลียด furina เออ
เอามาคนแห่งโถงการเกิดใหม่ตีกันเองหัวหน้ากับลูกน้อง
โอ้โห ลูกน้องเดี๋ยววะลูกน้องชนะ
น้องชนะเหรอ
ลูกน้องชนะ
กลับกันเลยกลับกันเลย
ไม่พกกระเป๋าตังค์
เย้
และผู้ชนะก็คือ
ฮูเตาเย้
เมื่อวานก็ไป
เออดูดูดิ เห็นไหมคุณดูดิ
เลือกมารอบรอง
ฟุรินะที่หนึ่งเลยอ่ะ คนอื่น คนอื่นเขาเลือกกันน่ะทำไมเราไม่เลือก
<giggles>
ทำไมเรายึงไม่เลือก ตอบ มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้ไหมครับ
ทำไม Furina ไม่ชนะ ทำไม Furina